ก็เป็นตัวนี้นะคะที่ทางครอบครัวของแม่แอมนะคะ จะรับน้องเฟรนช์ บูลด็อกนะคะมาเลี้ยง ลักษณะของน้องเนี่ยคือน่ารักมาก เขาจะเหมือนแบบลายสวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ iAmp Diary ค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ แม่แอมจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูน้องหมานะคะ ที่บ้านแม่แอมนะคะกำลังจะรับน้องเข้ามาเลี้ยงนะคะ น้องเอ่อหมาพันธุ์นี้นะคะ น้องเป็นพันธุ์เฟรนช์ บูลด็อกนะคะ ซึ่งเอ่อแม่แอมและครอบครัวเนี่ยก็ตัดสินใจนะคะว่าจะรับน้องหมามาเลี้ยงดูสักตัวหนึ่งก็ตอนแรกความตั้งใจก็จะนำในส่วนของเอ่อบีเกิลนะคะมาเลี้ยง แต่ว่าเอ่อป๊าป๊าเนี่ยบอกว่าบีเกิลค่อนข้างที่จะโซน แล้วก็เราแล้วก็พลังเขาเยอะ เราอาจจะยังไม่สามารถแบบดูแลเขาได้อะไรเงี้ยป๊าก็เลยแนะนำว่าเออเอาเป็นเฟรนช์ บูลด็อกไหมอะไรอย่างเงี้ยเอ่อเขาเป็นหมาที่ก็น่ารักเหมือนกันเลยอะไรอย่างงี้นะคะ ทีนี้หลังจากที่เราคุยกันนะคะ แม่แอมก็เลยหาข้อมูลนะ แล้วก็ไปเดินจตุจักรมานะคะ แล้วก็เอ่อไปเอ่อโทรไปตามฟาร์มต่างๆนะคะ ซึ่งเอ่อค่าตัวนะคะของน้องเนี่ยแต่ละที่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน สตาร์ทที่ หมื่นแปดพัน นะคะ จน สองหมื่น กว่าอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้แล้วเผอิญว่าแม่แอมก็เลยเข้าไปที่กลุ่มเฟรนช์ บูลด็อกนะคะ Club Thailand เนาะ ก็เลยเข้าไปเจอน้องคนหนึ่งเขาเอ่อโพสต์นะคะ น้องหมาเฟรนช์ บูลด็อกพันธุ์นี้ขึ้นมา เผอิญว่าน้องเพิ่งคลอดออกมาได้ประมาณ สิบ กว่าวันนะคะ แม่แอมก็เลยตัดสินใจลองทักเอ่อ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเข้าไป ทีนี้พอได้ทักเข้าไปเนี่ยก็เลยคุยกันนะ แล้วก็ตัดสินใจไปดูตัวน้อง ซึ่งบ้านน้องเนี่ยอยู่ราช ราชบุรีนะคะ ซึ่งเอ่อเจ้าของเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเปิดเป็นฟาร์ม เพราะว่าตัวน้องผู้หญิงคนนี้เขาเลี้ยงหมาพันธุ์นี้เฟรนช์ บูลด็อกเนี่ยเป็นตัวเมียอยู่แล้ว ทีนี้น้องเขาได้ตัวผู้มาทับนะคะ แล้วเขาก็เลยมีลูกออกมาคอกเนี้ยเขาจะมีกันอยู่สี่ตัวนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ วันที่เราไปดูเนี่ยน้องอายุได้ประมาณสิบกว่าวันเองนะคะ ที่น้องของน้องหมาของเราเนี่ยคอกเนี้ยจะมีทั้งหมดด้วยกันสี่ตัว ก็จะเป็นตัวผู้สองตัว แล้วก็ตัวเมียสองตัว ทีนี้เด็กๆน้องนดกับพี่น็อตนะคะ พอได้ไปเห็นน้องหมานะคะ ก็น่ารัก น้องน่ารักเนอะ แล้วก็แบบเด็กๆชอบมากเลยนะคะ ตัวที่แม่แอมนะคะ แล้วก็เอ่อครอบครัวจะรับน้องมาอยู่ด้วยเนี่ย ก็จะเป็นตัวน้องจะมีตัวนี้ค่ะ เป็นตัวนี้
ที่เขาวิ่งไปส่งตามบ้าน
หูเขานี่เราต้องดามให้เขาหรือเปล่า
อืม
ไม่ต้องดามค่ะตั้งเอง
มัน มันจะตั้งเองใช่ไหม อืม
ตั้งเองเพราะว่าพันธุ์นี้จะตั้งเอง
ครับ
ลักษณะอย่างนี้จะมีหูตั้งหาง
อืม
อืม
ดูแก้มงับงับงับ
เออ เออ มา มา มา
เอาตังเอา
โอนตังมาโอนตังให้ป๊าป๊า
ตั้งเลยค่ะ
ขอตังค์หน่อย <laughs>
<laughs> เดี๋ยวคุณเมย์ส่งเลขที่บัญชีมาให้แอมนะ
หกสิบวันจะเริ่มตั้งแล้วครับ
อืม
พร้อมเพย์เนี่ยเลยค่ะเฮียเบอร์แล้วยัง
อ๋อส่งพร้อมเพย์ได้เลย
อ๋อได้ได้
อืม
น่ารัก มันอยู่ดีๆของมันไม่ชอบ
ก็เป็นตัวนี้นะคะที่ทางครอบครัวของแม่แอมนะคะ จะรับน้องเฟรนช์ บูลด็อกนะคะมาเลี้ยง ลักษณะของน้องเนี่ยคือน่ารักมาก เขาจะเหมือนแบบลายแพนด้าเลยนะคะ คือมีสีเอ่อน้ำตาลนะคะ อยู่บนบริเวณหูแล้วก็ยาวมาถึงตรงตาเลยนะคะ แล้วก็ ตรงก้นอีกนิดนึงนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลนะ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ คือเราทุกคนตอนนี้หลงรักน้องมากๆเลยนะคะ น้องนชกับพี่น็อตนี่คือแบบตอนนี้คิดถึงน้องมากๆ เพราะว่าเราจะมีนัดไปรับน้องอีกทีเนี่ยคือตอนเออประมาณเดือนกรกฎาเออเดือนมกราคมปีหกห้าเลยนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยน้องก็จะมีอายุประมาณได้เกือบสองเดือนแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เราก็รอนะคะที่จะไปรับน้องนะ
น้องด้วยเหรอลูก
อืม นี่เพิ่งตื่นเหรอคะเนี่ย
ใช่ <laughs> อากาศหนาวค่ะ ต้องก่อไฟ
อ๋อ เอ้ยเอ้ย <laughs> ชอบไหม ไหนชูน้องขึ้นมาดิ ไอ <laughs>
อืม
เออ
อืมเออนี่ก็น่า
โอ้ยอยู่กับน็อตแล้วนิ่งเว้ยเฮ้ยเอ้ย <laughs> น้องก็เสียว
Easy เช้านี้
สวัสดีครับ ผมชื่อ Easy นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบผมรักผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่ช่องแม่แอมไดอารี่ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ